เบนวันนี้มาทำอะไรคะ มารับจ้างขายรองเท้า เฮ้ยได้ อยู่ไหนนะ ถนนคนเดินชัยภูมิ เบน ตุ้มหูใหญ่จัง
ไปดูก่อนได้ค่ะ ลองสวมได้นะคะ
เด็กน้อยยึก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  กูไม่มีตังค์ <laughs> มือไม้ที่เดินพาเบิ้ง มื้อนี้นั่งขายรองเท้า ก่อน มานั่งแล้วก็มารอรับกลับ มาถนนคนเดินกินอย่างเดียว เสียหลายก็ค่าแรงอีกเบิ่งดูเผื่อ เงินหลาย สุ กินอย่างเดียวบ่พอก็ เกินค่าแรงนะท่าน มันมาขายเพิ่นฟรีๆ <laughs> อ่าอ่า ข้างๆธนาคารกรุงไทย มือใหม่เด้อ มือใหม่ที่พาเดินเบิ่งล็อกนั่นล็อกนี่ มื้อนี้ออเดิร์ฟ ถ่ายตอนขายขายรองเท้าก่อน เจเจ <laughs> เฮ็ดตาหยิกๆ ว่าจะเอากางเกงนั่นมาขายเดี๋ยวนี้เด็กน้อยก็บ่ได้ใส่แล้วล่ะเบนเด็กน้อยเขาบ่ฮิตแล้ว ขาจำนะ เด็กเด็กโอ้โห
ก็ที่เบิ้งนี่เราเขาใส่แบบใดจ้า
ประมาณซ้ำเนี่ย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  เนี่ยประมาณเนี่ยเด็กเด็กน้อย บ่จำลายนะ
ไอ้เมืองเราเขามักใส่กางเกงขาม้า
คาม่า
ใช่
คาคาม่ามันมาเป็นอันนั้น เขาเรียกว่ากระแสนิยมซื่อ
เอาก็เอามาแซมแซมไง ใส่เป็นตาย้านใส่
อืม ของกระแสนิยม ที่เอาถุงเท้ามาขายกะ เขาก็ขายแล้ว จะเอาอิหยังมาขายดีนะ ฮะ ถ้ากางเกงต้นทุนก็หลายอีกละ หลายมาก ของนักกุ้มผู้เบาหน่อย มาชมแบบออเดิร์ฟจะพามาชมรองเท้า เอ็นทำอะไร?